ในประเทศนอร์เวย์มีกฎหมายที่รับรองความสงบสุขในวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเราเรียกว่าวันแดง ซึ่งวันเหล่านี้เราจะไม่สร้างเสียงรบกวนที่ไม่เหมาะสม หรือความรำคาญให้แก่บุคคลอื่น และหากคุณฝ่าฝืนกฎหมายในวันหยุดนักขัตฤกษ์คุณสามารถถูกลงโทษโดยถูกปรับตามกฎหมายด้วยค่ะ เราไปดูกันสิคะว่ามีอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ Klippe gress ตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าส่วนใหญ่จะมีเสียงดังมาก ซึ่งสามารถรบกวนเพื่อนบ้านในวันหยุดต่างๆได้ พยายามอย่าใช้นะคะ Bruke motorsag ใช้เลื่อยเครื่องยนต์ หลายท่านต้องการตัดแต่งต้นไม้หรือตัดอย่างอื่นในวันหยุด การใช้เลื่อยขนาดใหญ่ เช่นเลื่อยไฟฟ้าหรือเลื่อยใช้น้ำมัน จะเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน นี่คือสิ่งต้องห้ามสำหรับวันเหล่านี้ค่ะ Pusse opp การต่อเติมบ้าน รวมถึงบ้านเดี่ยวหรือห้องอพาร์ตเมนต์ เช่นการตอกตะปู การใช้ดินเจาะผนัง และอื่นๆที่ใช้เสียงดัง ห้ามนะคะ Bruke trampoline นะ ใช้ทรัมโพลีน การกระโดดทรัมโพลีนเช้าเกินไปสำหรับวันหยุดเหล่านี้ไม่สมควรนะคะ ถ้าเป็นไปได้พยายามตั้งให้ห่างจากเพื่อนบ้านได้ยิ่งดีค่ะ Fest i hagen งานสังสรรค์ในสวน งานสังสรรค์ปาร์ตี้ในสวนและรวมถึงในอพาร์ตเมนต์ด้วยนะคะ พยายามเก็บเสียงให้สงบในวันเหล่านี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ Byggeplassen สถานที่ก่อสร้าง งานก่อสร้างส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครทำอยู่แล้วในวันเหล่านี้ แต่ก็เป็นสิ่งต้องห้ามเช่นกันค่ะ อ้อ ติ๊กมีมาเพิ่มอีกนะคะ อย่าลืมเรื่องการดูดฝุ่นใช้เสียงสำหรับผู้ที่อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ ส่วนการซักผ้าและการแขวนผ้าข้างนอกในวันหยุดนักขัตฤกษ์ถือเป็นการละเมิดความสงบสุขในวันหยุด ซึ่งเขาอาจจะกล่าวถึงการเคารพและศรัทธาศาสนาคริสต์นั่นเอง อันนี้ติ๊กไม่แน่ใจนะคะ ต่อจากนี้ไปเราไปดูกันค่ะว่าวันหยุดเหล่านี้มีวันอะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ เรามาดูวันแรกเลยนะคะ Vanlige søndager ทุกๆวันอาทิตย์ ในนอร์เวย์เราจะนับวันอาทิตย์เป็นวันหยุดสีแดง ซึ่งเป็นวันพักผ่อนของทุกคนค่ะ วันที่สอง Nyttårsdag คือวันขึ้นปีใหม่ หลายๆคนในนอร์เวย์ใช้วันนี้คือวันที่หนึ่งมกราคม เป็นวันพักผ่อนเพื่อนอนหลับยาว หลังจากงานฉลองในคืนก่อนคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมของวันสิ้นปีค่ะ วันที่สาม Palmesøndag วันอาทิตย์ก่อนเทศกาลอีสเตอร์ ติ๊กจะยกตัวอย่างปฏิทินของปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง ให้ดูเป็นตัวอย่างของคลิปนี้นะคะ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สิบ เมษายน วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเทศกาลอีสเตอร์ ซึ่งจะตรงกับวันอาทิตย์ของทุกปี และในตำนานได้กล่าวว่าเป็นวันที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงกรุงเยรูซาเล็มค่ะ วันที่สี่ Skjærtorsdag คือวันพฤหัสบดีของการชำระล้าง ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายน คือวันพฤหัสบดีในสัปดาห์ที่เงียบสงบก่อนวันอีสเตอร์ และได้เล่าสืบต่อกันมาว่า วันนี้เป็นวันฉลองมื้อสุดท้ายของพระเยซูกับเหล่าสาวกก่อนการตรึงกางเขนค่ะ วันที่ห้า Langfredag คือวันศุกร์ประเสริฐ ตามปฏิทินปีนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า เมษายน คือวันศุกร์ของสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อระลึกถึงการตรึงพระเยซูบนไม้กางเขนค่ะ วันที่หก Første Påskedag เป็นวันแรกของเทศกาลอีสเตอร์ เป็นวันหยุดที่สำคัญที่สุดของศาสนาคริสต์ และมีการเฉลิมฉลองเพื่อระลึกถึงการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูเจ้า ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เมษายนของวันอาทิตย์ค่ะ วันที่เจ็ด Andre Påskedag วันที่สองของเทศกาลอีสเตอร์ ตรงกับวันที่ สิบแปด เมษายน ซึ่งเตือนเราว่าพระเยซูทรงฟื้นจากความตาย ไม่ใช่แค่เป็นวิญญาณแต่เป็นมนุษย์ วันนั้นถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของพระเยซูผู้ฟื้นคืนพระชนม์ทรงปรากฏต่อเหล่าสาวกค่ะ มาดูวันที่แปดเลยค่ะ Arbeidernes Dag คือวันแรงงาน วันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปี เป็นวันหยุดราชการ คนส่วนใหญ่โรงเรียนและธุรกิจส่วนใหญ่จะปิดทำการ ในวันนี้จะมีการเดินขบวนตามสถานที่ต่างๆค่ะ วันที่เก้า Grunnlovsdagen วันรัฐธรรมนูญของนอร์เวย์ หรือที่เราเรียกว่า syttende mai นั่นเองค่ะ เป็นวันชาติของนอร์เวย์ที่ถือเป็นวันหยุดประจำปี ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันเฉลิมฉลองที่ระลึกถึงเหตุการณ์วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมในคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ที่ชาวนอร์เวย์มีรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเองนั่นเองค่ะ วันที่สิบ Kristi Himmelfartsdag วันเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งจะตรงกับวันพฤหัสบดีอาทิตย์ที่หก หลังจากวันอีสเตอร์ และปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม วันนี้เป็นวันหยุดของชาวคริสต์ ซึ่งมีการเฉลิมฉลองเพื่อรำลึกถึงการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระเยซูเจ้าค่ะ วันที่ สิบเอ็ด Første Pinsedag ถ้าเรานับจากวัน Første Påskedag คือวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน จนถึงวันนี้ คือวันที่ ห้า มิถุนายน ก็จะครบอาทิตย์ที่ เจ็ด ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์เช่นกัน คือ สี่สิบเก้า วัน วันนี้เป็นวันหยุดของชาวคริสต์ ซึ่งมีการเฉลิมฉลองหลังจากพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นจากความตาย เป็นการระลึกถึงการเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงอัครสาวกค่ะ วันที่ สิบสอง Andre Pinsedag จะตรงกับวันจันทร์ของทุกปี ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ หก มิถุนายน เป็นวันหยุดที่เชื่อมโยงจากวันแรกค่ะ วันต่อมา Første juledag เป็นวันคริสต์มาส ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปีในนอร์เวย์ คริสต์มาสเป็นหนึ่งในสามวันหยุดสำคัญของชาวคริสเตียน ควบคู่ไปกับเทศกาลอีสเตอร์และวันพินซะ วันนี้ถือกันว่าเป็นวันเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูเจ้า และวันนี้เป็นวันหยุดทางศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วันสุดท้ายคือ Andre juledag คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปี ผู้คนส่วนใหญ่จะใช้วันนี้เพื่อพักผ่อนสำหรับในครอบครัวค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตามกฎหมายห้ามรบกวนด้วยเสียงรบกวนหรือเสียงดังระหว่างเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ กล่าวคือตลอดทั้งวัน ซึ่งเราจะใช้กับวันอาทิตย์และวันสีแดงอื่นๆทั้งหมด ส่วนในวันพินเซวันอีสเตอร์ และวันคริสต์มาส ความสงบจะเริ่มลงมาตั้งแต่เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ ตอนนี้หลายท่านเริ่มรู้กฎเล็กๆน้อยๆในนอร์เวย์แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ